วิว ตัวนี้นะคะ เป็นรหัสมัชชะ121นะคะ เป็นเสื้อยืดผู้ชายคอกลมแขนสั้น เป็นงาน oversize นะ เกรด A นะคุณลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวมาชมรีวิวกัน ตัวนี้นะคะจัดโปรนะคะ เอามาจัดโปรให้เลยนะคะกระสอบละ 2,900 บาทเท่านั้นนะคุณลูกค้า เกรด A นะคะ ปิดพัดลมก่อนไหม แป๊บหนึ่งได้ไหม มันปลิวอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กระสอบรีวิวเหมือนเดิมนะคะกระสอบรีวิวเหมือนเดิมนะ ส่งฟรีนะคะกระสอบรีวิวเหมือนเดิมจะส่งให้ฟรีนะ จัดโปรให้แล้วกระสอบละ 2,900 บาท ก็ยังจะจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาเร็ว ผ้าค่อนข้างใหม่นะคะ ผ้าค่อนข้างใหม่ ค่อนข้างสะอาดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เนียบเอามาข้างล่างข้างล่างหน่อย ชัดๆ สวัสดีจ้า ขอบคุณคุณบำรุงนะคะ ที่เปิดการมองเห็นให้ โอ้ ตัวนี้นะคะ งานขายได้ตลอดทั้งปีนะเสื้อยืดอะคุณลูกค้า ขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เป็นงาน oversize สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคุณลูกค้า ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ สามารถเปิดกระสอบแล้วเอาไปขายได้เลยนะคะ ไม่ต้องซักก็ได้นะคุณลูกค้า ผ้าค่อนข้างใหม่เลย ลูกค้าท่านไหนที่ขายงานนี้อยู่นะ แนะนำเนาะ แนะนำ ลั่นลั่น <laughs> แนะนำเลยจ้า โอ้สกูปิดูหรือเปล่า ลูกค้าท่านไหนที่ขายงานพวกเสื้อยืดอยู่นะคะ แนะนำนะ มันมีทั้งติด เขาเรียกอะไรนะ ทั้งสกรีนนะคะ สกรีนฟอนต์ตัวหนังสือ รูปภาพนะคะ ยืด oversize ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คุณลูกค้าใช่เสื้อยืด oversize ค่ะตัวนี้ เกรด A ด้วยนะคะ จัดโปรโมชั่นให้เลยนะ คุณลูกค้ากระสอบละ 2,900 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นให้เลย งานสวยๆ งามๆนะคะ ผ้าใหม่มาก จำนวนตัวนะคะตัวนี้40โลก็จะอยู่ที่ประมาณ180บวกแล้วกันเนาะ180บวกนะคะ40กิโล180บวกอ่ะเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่งลูกค้าท่านไหนที่รับกระสอบรีวิวนะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมลดราคาแล้วก็ยังจะส่งให้ฟรีนะคะ รับโปร2ชั้นไปเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนรับกระสอบรีวิวนะ ราคาโปร 2,900 แล้วยังได้ ส่งฟรีอีก หรือว่าถ้ามารับเองก็ลด300นะคะ เนาะกระสอบรีวิวกระสอบนี้นะ สวัสดีลูกค้า 6,000 ท่านนะคะ ราคาโปร อะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าติดตามหน้าเพจได้นะ โปรโมชั่นนะคะติดตามหน้าเพจได้นะ มีโปรให้เรื่อยๆนะคะช่วงนี้ ติดตามหน้าเพจได้เลย งานโปรคือแต่ละงานสวยมากนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะงานที่นี่งานสวยงานดีงานสะอาดโอ้ สวย สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะรหัสมัชฉะ121หรือว่า M121 นะคุณลูกค้า
เออ
M121 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากรับกระสอบใหม่นะคะก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยหรือว่าจะรับเป็นกระสอบรีวิวก็แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ
ไลฟ์เลย
แคปหน้าจอแล้วแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะว่ารับกระสอบรีวิวเนาะ 2,900 บาทเท่านั้น ให้ <laughs> โอ้ย มีลูกค้าต่างชาติมาแหม ฮัลโหล คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ ให้เขาทักแชทได้ไหม โอ้คุณลูกค้างานสวยนะแนะนำเลยนะเกรด A นะคะตัวนี้ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะค่อนข้างสะอาดเลยนะ งานที่นี่ถ้าเป็นงานเกรด A จริงๆคุณลูกค้าเปิดกระสอบแล้วสามารถแขวนราวขายได้ ตามสภาพงานจริงๆได้เลยนะคะไม่ต้องซักก็ได้นะถ้าคุณลูกค้าไม่ได้ไปขายราคาสูง เนื้อผ้าดีงานดีงานสะอาดงานสวย กระสอบรีวิวลูกค้าท่านไหนที่รับนะคะได้ทุกตัวชัวร์แน่นอนนะลูกค้าไม่มีการดึงสินค้าออกใดๆทั้งสิ้น อันนี้ลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าลูกค้าเก่า ของทางโกดังเราก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วเนาะ ลูกค้าเก่าก็แบบบางท่านเขาก็ คือซื้อบ่อยแล้วเนาะไม่ต้องแจ้ง เขารอรับกระสอบรีวิว นะบางคนอะเพราะว่ามันได้ส่วนลดด้วยไงคุณลูกค้า มันได้ส่งฟรีด้วยนะคะมารับเองก็ได้ส่วนลดด้วยเนาะถ้าถูกใจ F ได้เลยครับ สอบรีวิวโอ้ สวยๆนะ แล้วพวกงาน oversize อะคุณลูกค้าคือแบบใส่ได้ทั้งวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะสวยนะคุณลูกค้าผ้าค่อนข้างใหม่มากเลย ใหม่กว่าในกล้องอีกนะถ้าเห็นแบบตาเนื้อ รู้สึกว่าใหม่นะ ใหม่กว่าในกล้องนะโอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า แล้วงานแบบเสื้อยืดผู้ชายอะค่ะสามารถขายได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะวัยรุ่นผู้หญิงบางคนเขาก็ใส่นะ ใส่เป็นแบบเสื้อตัวใหญ่ๆแฟชั่น ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยหรือว่า ใจดีมากกว่านั้นก็ทักแชทหาแอดมินแล้วก็สั่งซื้อสินค้าให้หน่อยนะคะ สั่งซื้อสินค้าได้นะคุณลูกค้า ที่โกดังพนักงานน่ารักทั้งนั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่เข้า อยู่ใกล้สามารถเข้ามาซื้อสินค้าได้ที่โกดังนะคะ เข้ามาซื้อได้นะคะที่โกดังเนาะเปิดตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงเย็นนะคะ เปิดตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงเย็นเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะไม่มีวันหยุดนะคุณลูกค้า จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะลูกค้าท่านไหนที่ทำงานประจำแล้วมีเวลาว่างแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะอยาก มาเที่ยวชมโกดังอยากมาซื้อสินค้าเองที่โกดังก็มาได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับเข้ามาได้ค่ะ เข้ามาดูได้นะคะเข้ามาดู ได้ยังไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ บางคนเป็นลูกค้าใหม่ก็อยากทราบว่ามีหน้าร้านหรือเปล่า เข้ามาได้นะคะมาไม่ถูกก็โทรมาถามทางนะคะหรือว่าทักแชทมาก็ได้เดี๋ยวส่ง location ให้ โอ้แล้วพวกงานแบรนด์มันก็มีปนมานะคุณลูกค้าลืมแจ้ง งานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะคะ อันนี้เราก็จะรีวิวให้ดูกันทั้งกระสอบไปเลยนะจ๊ะ สวย โปรโมชั่น 2,900 บาทเท่านั้น 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ มัชชา121นะคะมัชชา121นะเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นเป็นงาน oversize นะคะเกรด A นะคุณลูกค้า40กิโลจำนวนตัวประมาณ180ตัวบวกนะคะเดี๋ยวนับให้ทีนึงนะกระสอบรีวิวท่านไหนที่รับนะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ เอากางเกงวอร์มร่มมาเปิดให้หน่อย ตัวดาเลีย058เหรอคะคุณบำรุงใช่ไหม ตอนนี้ถ้าเป็นกางเกงวอร์มปนผ้าร่มจะมีแค่ขายาวนะคะที่จัดโปร 3,500 บาท คุณบำรุงถ้าหนูเอามาเปิดรีวิวอะคุณบำรุงช่วยซื้อด้วยนะ <laughs> เหมือนเพิ่งเปิดรีวิวไปไม่นานนี้เองนะ มันมีติดสีพื้นมาบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะ นะที่ดูอ่ะคุณลูกค้าส่วนมากก็จะมีแบบสกรีนเนาะสกรีนตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือหรือว่ารูปภาพ อาจจะมีติดมาบ้างนิดหน่อยนะที่เป็นสีพื้นนะคะ ถ้าเป็นงาน oversize นะคุณลูกค้าก็ตั้งแต่ไซส์ XL ขึ้นเนาะ ไซส์ XL จนถึงประมาณ 3XL นะคะ โดยประมาณนะ สวย สวัสดีจ้า มัชฉะ121นะคะ ตัวนี้เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นนะคะ งาน oversize ไซส์จะอยู่ที่ประมาณไซส์ XL ขึ้นนะ จนถึงประมาณ 3XL นะคะ ประมาณนี้จำนวนตัวจะอยู่ที่ประมาณ180ตัวนะคะ โดยประมาณนะ รีวิวนะคะ ยังจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ รับเองยังลดอีก300นะคุณลูกค้า ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่กระสอบละ 2,900 บาทนะคะ เป็นงานเกรด A นะ เป็นงาน US นะคุณลูกค้า ที่โกดังเราส่วนมากเป็นงาน US นะคะ ส่วนมากเลย อาจจะมีบางช่วงที่มีงานเกาหลีเข้ามานะคะ แต่ช่วงนี้งานเกาหลีหมดไปแล้ว จะเหลือแต่งาน US เลยนะคะ ส่วนงานญี่ปุ่นงานจีนไม่มีนะจ๊ะที่นี่ งานญี่ปุ่นงานจีนไม่มีนะคะ โอเค อันนี้รีวิวคือให้หมด ให้ดูหมดทุกตัวเลยนะคุณลูกค้า เห็นไหม ไม่เหลือเลยนะคะอ่ะคุณลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ป้ายนี้นะคะ ป้ายมัชฉะนะ ป้ายนี้นะคะ มัชฉะ121นะคะเสื้อยืดคอกลม แขนสั้นเป็นงาน oversize เกรด A นะคะ โปรกระสอบละ 2,900 บาทเท่านั้น รีวิวจะส่งให้ฟรีมารับเองลดไปเลย300 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ